สวัสดีเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูหุ่นยนต์นะ หุ่นยนต์ตัวนี้ แบกน้ำหนักได้ ประมาณ 100 กิโลกรัมนะครับ ผมบอกก่อนนะครับว่าผมไม่ได้ประกอบหุ่นตัวนี้นะครับ เนื่องจากว่ามี น้องที่เรียนกับผมนะครับ มีปัญหาเกี่ยวกับการ เซตค่านะฮะเส้นค่าการนำทางนะครับ การตั้งค่านะ ก็เลยยกมาให้ผมในการ ปรับแต่งแก้ไขให้นะครับนะแล้วก็ได้ขออนุญาตเจ้าของเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เลยคิดว่ามันน่าสนใจดีนะครับสำหรับคนที่อยากจะประกอบนะ ประกอบสำหรับเอาไว้บรรทุกนะครับ บรรทุกของหนักนะครับ100 กิโลกรัมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าที่น้องเขาประกอบมาเป็นยังไงบ้างนะครับ ล้อนะครับ อันนี้น่าจะเป็นล้อ แบบสำหรับบรรทุกของหนักเลยนะครับ อันนี้นะ แล้วเท่าที่สอบถามนะครับ ตัวผู้เล่ L ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นผู้เล่ L นะครับ อันนี้สั่งกึ่งทำเองนะครับ สั่งกึ่งทำเอง ส่วนตัวมอเตอร์นี่เป็นมอเตอร์ 350 วัตต์ 20 โวลต์นะ ที่เราเห็น ทั่วไปนะครับ แบบนี้ แล้วก็ใส่ผู้เล่ อย่างนี้น่าจะมีขายอยู่นะ แล้วทีนี้ ไอตัวมอเตอร์ตัวนี้มันไม่มี encoder นะครับ ไม่มี encoder นะ ก็แก้ไขโดยการใช้ตัวนี้นะฮะ ก็ต้องใช้ปริ้น 3D ตัวนี้นะครับ แล้วก็ต่อกับ optical นะครับ optical rotary เอาเองนะครับ นี่ครับ2ล้อนะฮะ2ล้อนะนี่ ส่วนอุปกรณ์ในการขับเคลื่อนก็ธรรมดานะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็จะเป็น ตัว DC มอเตอร์นะครับ DC มอเตอร์ตัวนี้น่าจะใช้ของ ไซตอนนะครับ เบอร์ MD นะ MD 10นี่นะฮะเบอร์มัน MD 10 CR3 นะครับ ขับเคลื่อน2ตัวนะฮะ มีมอเตอร์2ตัวนะครับ มีมอเตอร์2ตัว ส่วนตัวควบคุมนะก็ใช้เป็นบอร์ด SP32 ธรรมดานะครับ ตัวนี้นะ แล้วก็มีตัวแปลงไฟนะครับ มีตัวแปลงไฟแล้วก็เป็นบอร์ด Raspberry Pi นะฮะตัวนี้นะ จะเป็นบอร์ด Raspberry Pi นะครับ ตัวนี้ ทีนี้ปัญหาที่น้องเขาเจอนะครับ จากที่ผมลองเช็คดูนะครับหนึ่งก็คือใช้ตัว IMU นะครับ ที่ไม่ค่อยมีคุณภาพนะฮะผมก็เลยเอาของผมเนี่ยให้ลองนะครับ ของผมมันจะเป็นเบอร์ BNO นะฮะ BNO 055 นะครับ ของ Adafruit นะครับ ตัวนี้นะ พอใส่เสร็จนะครับ พอใส่เสร็จเนี่ยแล้วก็ปรับแต่งค่าพารามิเตอร์นะฮะ จูดเลยครับ ทีนี้วิ่งจูดเลยนะฮะ สามารถวิ่งตาม map ตามอะไรได้นะครับ ส่วนแบตเตอรี่นะครับ ก็เป็นแบตน่าจะเป็นตะกั่วกรดนะฮะ 12 โวลต์นะครับ ขนาด 20 แอมป์นะครับ ตัวโครงสร้างนี่จะเป็นเฟรมอลูมิเนียมบลูไฟเบอร์ 4040 นะครับ เบอร์ใหญ่เลยนะ ตัวนี้รับน้ำหนักได้แบบ 200-300 โลสบายครับ เฟรมนี้นะฮะ ตัว LiDAR นะก็เป็น RP LiDAR C1 นะครับ ตัวนี้นะ รุ่นยอดนิยมนะครับ ตัวล้อประคองนี่ก็ค่อนข้างดีนะฮะตัวนี้นะสำหรับรับน้ำหนักมากๆได้นะครับ ตัวนี้นะไซส์ก็ขนาดกำลังดีนะครับ อยู่ที่น่าจะประมาณ 60 นะฮะ60คูณ50 นะครับ ก็มีสิ่งที่น้องเขาแนะนำนะครับล้อเนี่ยมันจะอยู่ค่อนข้างไปทางตรงกลางไปหน่อยนะครับตำแหน่งของล้อนะฮะมันควรจะเลื่อนมาตรงนี้หน่อยนะครับ อันนี้ที่น้องเขาแนะนำนะครับ เนื่องจากว่าพอล้อมันอยู่ตรงเนี้ย เวลาเราวางของนะฮะเวลาวางของหนักลงตรงเนี้ย มันจะกดท้ายนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้นะฮะจะกดท้าย เพราะว่าตามหลักแล้วถ้าเราจะเอาล้อไว้ค่อนข้างตรงกลางเนี่ย ตรงนู้นก็ต้องมีล้อนะฮะมีล้อประคองอีกชุดหนึ่งนะครับ นี่นะฮะไทยเราก็สามารถผลิตเองได้นะครับ เพียงแต่ศึกษาความรู้เรื่องเกี่ยวกับระบบล้อนะฮะแล้วก็การ set up นะฮะเรื่องพวกนี้นะครับ ถึงมันจะยากนะฮะแต่ถ้าเราศึกษาไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวก็เข้าใจแล้วก็มีความชำนาญนะครับโอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็พอเป็นไอเดียให้กับเพื่อนๆนะครับ ที่กำลังมองหานะ มองหาไอเดียแล้วก็อยากจะลองสร้างดูนะครับแล้วทีนี้สร้างแล้วมันจะใช้งานได้ไหมวิ่งได้ไหมนะฮะผมก็ทำให้ดูแล้วนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆนะมีอะไรที่อยากจะสอบถามนะครับ ปัญหาเกี่ยวกับการประกอบการต่อก็สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ